และนี่คือแตงกวามินิในวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ เมื่อวานเนี่ยสูงประมาณ หกสิบห้า เซนครับ ประมาณนี้ วันนี้สูงประมาณ เจ็ดสิบสอง ได้นะครับ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม คิดว่าสูงประมาณวันละ ห้า เซนนะครับ และนี่คือกระถางแรกครับของแตงกวามินิครับ ก็ใบงามเลยครับ นี่นี่นี่ครับ แล้วก็มีต้นที่เพาะใหม่ครับ สูงเท่ากับต้นเก่าที่มันช้ำนะครับ ที่เวลาย้ายกระถางแล้วรากอาจจะขาดนะครับ คิดว่าถ้าเราจะเพาะเนี่ยเพาะไปเลยในกระถางที่มันใหญ่ๆไปเลยนะครับ ไม่ต้องย้ายจะได้ไม่ช้ำนะครับ แล้วก็ต้นนี้ครับมีอาการโคนเน่าครับ เนื่องจากฝนตกลงมาครับ ตอนนี้เป็นหน้าฝนนะ ฝนก็ตกลงมาอยู่นะครับ แล้วก็แก้โดยวิธีการเอาดินเนี่ยมาคลุมไว้ให้มันเลยส่วนที่มันเน่า แล้วก็มันจะมีเหมือนรากขึ้น รากขึ้นตรงตรงก่อนที่โคนมันจะเน่าครับ ก็เลยเอาดินมากบไว้ เนี่ยครับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นดอกนะครับ นี่ ส่วนส่วนต้นที่เป็นดอกก็ก็มีดอกตามข้อนะครับ เกือบทุกข้อเลยนี่ มีดอกเกือบทุกข้อเลยครับ นี่ แล้วต้นที่มีดอกอยู่ก่อนหน้านี้แล้วครับ ที่เราถ่ายเมื่อวานนะครับ โดนแมลงเต่าทองนะครับ กินไปนะครับ กินดอกด้วยนะครับ ไม่กินใบครับ ตามข้อนะครับ เออก็มีดอกที่บานครับ มีดอกที่บานครับ ออกทุกข้อเลยนะครับ นี่ครับ ออกทุกข้อเลย ก็ไม่รู้ลูกเขาจะอยู่ข้อไหนครับ เดี๋ยว เดี๋ยวพอเริ่มมีแล้ว เดี๋ยวมา มา อ่า รายงานความคืบหน้าให้นะครับ แล้วก็นี่ครับ ต้นที่เราเพาะเพิ่มไปเนี่ย ขึ้นแล้วนะครับ ทุกคน เร็วมากๆเลยครับ เร็วมากๆเลย ประมาณสองวันหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องไปย้อนดูคลิปเก่าๆครับ ประมาณสองวันหรือเปล่าที่หยอดเมล็ดเข้าไปนะครับ นี่นะครับ นี่แล้วมีอีกต้นนึงเนี่ย เริ่มโผล่ออกมาแล้ว เห็นไหมครับ โห ขึ้นเร็วนะครับ ก็คือถ้าเพาะในเพาะในกระถางไปเลยไม่ต้องย้ายนะครับ โอเค สำหรับวันที่ สามสิบเอ็ด ก็ประมาณนี้ครับ